แม่เพ็ญกำลังเดินไปเยี่ยมลูกค่ะแล้วก็ได้คุยเรื่องต่างๆในเรื่องสถานการณ์ของตัวเองบรรยากาศที่เมืองไทยและที่นี่ให้เพื่อนๆได้ฟังไปด้วยในระหว่างเดินค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆได้พักผ่อนนิดหน่อยพูดถึงก็ไม่ได้พักผ่อนมากเลยค่ะเพื่อนๆคือไม่ได้ทำงานนี่ก็เป็นการดี คุณแฟนไปทำงานค่ะ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ นอนดึกทีนี้ก็ตื่นตี 4ทีนี้มันก็ไม่หลับเลยค่ะ ก็ตื่นขึ้นมา ทำนั่นทำนี่ก็แก๊กก็ไม่กล้าทำมากหรอกค่ะไม่กล้าทำอะไรเสียงดังเพราะว่าตี 4อยู่คุณแฟนก็นอน นอนตื่นสายอาบน้ำอาบท่าเสร็จรู้สึกมันเบื่อเซ็งๆมันมีเวลาเยอะก็เลยไปปลุกคุณแฟน 7 โมงเช้า แกก็ง่วงงัวเงีย <laughs> ก็ถามแก เธอจะนอนต่อหรือว่าจะไปทำงาน <laughs> เซ็งค่ะหาเพื่อนคุย <laughs> แกก็บอกเดี๋ยวจะไปทำงานแกว่าอย่างนั้น แต่แกอาการดีแกไม่สบายหลายวันค่ะเพื่อนๆเพื่อนก็ไม่สบาย ก็เป็นไข้กันทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้แกก็อาการดีแล้ว ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะไปเยี่ยมลูกสาวค่ะ อากาศดีมากเลยบรรยากาศดีมากแต่ว่าอากาศมันไม่เหมือนเมืองไทยค่ะอากาศหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆลมเย็น ลมเย็นวอดๆนี่ก็ มีก้อนเมฆบังอยู่ค่ะแดดดีแต่มีก้อนเมฆ มันบดๆแดดๆค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ดีใจมากเลยที่อยู่เมืองไทยเพราะว่าถ้าอยู่ที่นอร์เวย์ก็อากาศไม่ดี เห็นเพื่อนๆก็อยู่ที่นี่เขาลงเฟซลงอะไรกัน โอ้ใส่หมวกใส่เสื้อหนาวๆทั้งๆที่หน้าร้อน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปดูอาการก่อน ว่าลูกสาวเป็นยังไง ไปโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปอยู่เมืองไทยครั้งนี้รู้สึกว่ามันนาน อยู่ตั้ง3 เดือนแล้วรู้สึกว่ามันนานมาก นานมากคุณแฟนก็บอกว่าคิดถึงแกก็บอกว่าโอ้โห ไปนานจังเลย <laughs> แหมไป ปีแรกที่ ย้ายมาอยู่กับแกก็ ไปวัด3 เดือน พอปีที่2มาก็หนีไป บ้านตัวเอง ไปกับลูกสาว3 เดือน <laughs> แม่เพ็ญก็ได้เที่ยว3 เดือน อิ่มเลยค่ะครั้งนี้อิ่มเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไปกันใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่า อาจจะไปตอนไหน <laughs> เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวจะส่งข่าวค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ เดี๋ยวไปดูลูกสาวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะลูกสาว นอนอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าให้ฟังค่ะใส่เสื้อสีส้ม นิดนึงนะจ๊ะคนเก่งจ๊ะเอ๋ <laughs> แม่ใส่กล้องนิดหน่อย แม่กลับมาบ้าน <laughs> ถึง คุยค่ะเมื่อกี้มาคุยกับพนักงานไปแล้ว เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล เอ้ยเมียหอมไม่ได้แม่จะหน้ากากหอมไม่ได้ คิดถึงแม่ไหมจ้า แม่คิดถึงหนูนะ จ้ะ คิดถึง คิดถึงเหมือนกัน <laughs> โอ้ยดีใจไม่อยากจะหอมจัง แต่ไม่หอมไม่ได้อุ้ยได้ตุ๊กตาใครซื้อให้เนี่ย เอ๊ะโอ้มีคนซื้อให้ไปนอนที่โรงพยาบาลมีคนซื้อให้ใช่ไหม เขาซื้อปลอบใจหนูเหรอ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจที่โรงพยาบาลนี่ น่ารักจังเลย <laughs> นอนอยู่ข้างหนูเนี่ย ดูแล ลูกสาวแม่ <laughs> ดูแลน้องจูลี่เขาดีใจค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากจะจูบอยากจะหอม แต่ไม่ใส่หน้ากากลูก ไม่สบายและไม่กล้า ลุยเท่าไหร่ กลัวหนูไม่สบาย พูดมาม่าเป็นไหมมาม่า มาม่า คิดถึงเสียงเพลงไหม เอ๊ะตอนที่แม่โทรหาแม่ร้องเพลงให้ฟังอยู่นะ แม่ไม่ได้โทรบ่อย ไม่ได้โทรบ่อย หน้าก็เหลืองๆตาก็เหลืองๆเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาวันนี้เองค่ะเพื่อนๆ <laughs> พนักงานโทรไปบอก น้องจูลี่มาแล้ว มาจากโรงพยาบาลแล้วกลับมาแล้ว แม่ก็เลยรีบนั่งรถเมล์มา คิดถึงหนูจัง แม่ร้องเพลงให้ฟัง เอาไหม ตื่นเช้า ล้างหน้าเปล่งฟัน เปล่งทุกๆวันฟันจะสวยดี เปล่งขึ้นเปล่งลงเข้าสี วันละสองทีเปล่งฟันเปล่งฟัน ไม่ได้ยินตั้งนาน ไม่ได้ยินเสียงแม่ร้องเพลงนี้ให้ฟังตั้งนาน ดีใจใช่ไหม โอ้ยไม่ร้อนหรอกแม่ผ้ามาคลุมแล้วแม่ก็ร้อนเหงื่อออก เอาผ้าออกสักหน่อย <laughs> โอ้ยดีใจ โอ้ย ดีใจใช่ไหม นอนดูทีวีเหรอนะ ฮะ นอนดูทีวีเหรอ ฮะ <laughs> ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อ่ะติ๊ดติ๊ดติ๊ด เอาอีกรอบไหม ร้องเพลงอีกรอบหนึ่งไหม เอาไหม double เลยนะ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน เอ้ยดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยได้ยินเสียงเพลง เห็นแม่มาหาดีใจใหญ่เลย แม่ก็ดีใจหรอก โอ้มันเอ้า นะเหมือนกับฝนจะตกมันเอ้ากับเพื่อนๆ เหมือนฝนจะตกดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆได้มาหาลูก <laughs> เดี๋ยวแม่เป็นจะเล่าให้ฟังทีหลังค่ะ ได้มาคุยกับพนักงานบอกอาการของลูกค่ะ <laughs> ร้อน เดี๋ยวแม่จะนั่งคุยกับหนูพักหนึ่งนะ เดี๋ยว แม่จะปิดกล้อง เดี๋ยวเราจะได้มีเวลาส่วนตัวกันนะ เห็นนะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันค่ะ <laughs> เอ้ยดีใจไอ้ดีใจดีใจ เออลูกสาวแม่เออลูกสาวแม่จ๋ายังแอบไม่หอม จ๋ายังแก้มไม่หอมไม่หอมไม่ได้ ลูกสาวแม่นะโอ้ยหายวันไหนคืนสุขกายสุขใจเล็กนะขอให้หนูจงสุขกายสุขใจ ขอให้หนูจงสุขกายสุขใจนะคนเก่ง นะชาติสุดท้ายหนูแล้วนะ Julie gikk til skolen, tipp, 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 så. I det nye kjolen, trippa Julie klar.
ฮะโอ้ลูกสาวแม่ ชื่นใจของแม่ <laughs> ชื่นใจของแม่ เออลูกสาวแม่ โอ้ โอ้ยได้เลยได้เลย แต่มือแปะแปะเรียกแพะก็มา มาถึงศาลาวางยายลง ยายไม่ลงเอากระด้งมารับ ยายนอนหลับจับน้ำยายเด้ <laughs> จักรจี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 ไหม เอาอีกเพลงหนึ่งไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน เพลงทุกๆวันฟันจะสวยดี เพลงขึ้นเพลงลงเก้าสี่ วันละสองทีเพลงเงินเพลงฟัน <laughs> สบายไหม สบายไหมคะ สบายสบาย สบายสบาย สบายไหมคะ ลูกสาวแม่ ตบมือเป๊ะเป๊ะเรียกเป๊ะก็มา มาถึงศาลา วางยายลง ยายไม่ลงเอากระด้งมารับ ยายนอนหลับจับน้ำยายดี เฮ้ยจักรจีเนี่ยจักรจีเนี่ย เออมีความสุขจังเลยแม่มีความสุขจังเลยนี่ แม่มีความสุขจังเลยนี่ แม่จะอยู่นาน จะอยู่นานไหมเนี่ยอยู่นานอยู่หรอกนะนะ อยู่พักหนึ่ง อยู่พักหนึ่งเนาะ ถ้าหนูมีแขกมาแม่ถึงจะไป ถ้าแขกจะไม่มาแม่ก็จะอยู่อีกพักหนึ่ง เนี่ย ให้ดูนาฬิกา ดูนาฬิกาเตรียมตัว ใช่ไหม ดูนาฬิกาเตรียมตัว <laughs> มีความสุขค่ะเพื่อนๆดีใจมากๆ สุขกายสุขใจนะคนเก่งนะตราบใดที่หนูยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้หนู อยู่อย่างมีความสุขสวัสดี นะคะคนเก่งนะแม่ไปทำบุญมาไม่ยกบุญให้นะคะ ไปปฏิบัติธรรมยกบุญให้ อะไรเป็นบุญเป็นบารมีเป็นความดีความงาม แม่ยกให้หนูก็สาธุเอานะคะคนเก่งนะ สาธุเป็นไหมสาธุ สาธุ พอใจค่ะเพื่อนๆ ไปเยี่ยมลูกมาค่ะ มาก็มา นั่งว่าจะเดินคุยมันเดินไม่ไหวเพราะว่ามันหอบค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะมา บอกสถานการณ์เรื่องลูกสาว ตอน แม่เพ็ญเดินเข้าไปก็เดินเข้าไปพร้อมพนักงานเดินเข้าไปในห้องลูกสาวนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเห็นหน้าแม่ เขาก็ดีใจค่ะเพื่อนๆ พอเข้าไปแล้วพนักงานกับแม่ก็ยืนคุยกันแล้วเขาก็ทักทายเอ๊ะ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  แม่ก็บอกเดี๋ยวแม่คุยก่อนคุยนิดเดียวเดี๋ยวแม่คุยด้วย เพราะว่าเขารายงานในเรื่องไปโรงพยาบาลแล้วก็ช่วงที่ไม่เป็นอยู่ไทย เพราะว่าเขาได้เข้าโรงพยาบาลช่วงนั้น แล้วตอนนี้ก็ไปเช็คดูแล้วก็มีการเปลี่ยนยาประจำตัวที่เขากินนะคะแล้วก็ดูอาการว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะคุยกับพนักงานพักหนึ่ง ทีนี้เราก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนิดหน่อยเป็นการทักทายค่ะ ปิดกล้องก็นั่งร้องเพลงกับเขา2 ต่อ 2โอ้ยดีใจอีกดีใจพอยกกล้องขึ้นมาเอ้ามันก็ไม่ทันแล้วค่ะเพื่อนๆ ว่าจะถ่าย ช่วงเขาดีใจดีใจทีไรก็อยากจะ ยกกล้องขึ้นมาถ่าย เพราะว่าช่วงที่เขาดีใจนั้น เราเห็นแล้วมันก็จะมีความสุขค่ะเพื่อนๆก็มารายงานค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเขาเปลี่ยนยาหน้าก็เหลืองตาก็เหลืองอยู่ แล้วไม่เป็นกับคุณแฟนก็เป็นหวัดแสบหูแสบตาน้ำมูกน้ำตาไหล เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับนิดนึง ไม่ได้นอนมานาน แล้วก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆว่าจะนอนพักผ่อนสักหน่อยหลับอยู่บนรถเมล์หน่อยนึงครับเพื่อน <laughs> นิดเดียวไม่กี่นาทีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมั้ง มันเหมือนกับหลับอยู่ด้านในแต่ก็ มีแรงค่ะ แค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆบอกข่าวว่าอาการลูกสาว ก็เหมือนเดิมค่ะดีใจ ที่เห็นหน้าแม่ดีใจ ที่ได้ยินเสียง แม่ร้องเพลงแล้วก็อากาศที่นอร์เวย์ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มันเหมือนอ้าวๆนะเพื่อนๆตอนที่อยู่กับลูกสาวมันอ้าวมันร้อนคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆโชคดีทุกคนค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสวัสดีค่ะ